สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Earth minister นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาทำการเปิดกาชานะครับ เป็นตู้กาชา อิจิเบนั่นเองนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับ อย่างก่อนแรกนะครับ เราก็ไปดูตู้กาชาก่อนนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ไปเอาละครับ อันนี้เป็นข้อมูลของตู้กาชาอิจิเบนะครับ ก็จะมีโอริฮิเมะด้วยนะครับ แล้วก็จะมี โอเอสึนะครับ ก็ในตู้กาชานี้นะครับ ก็จะมีอิจิเบนะครับ แล้วก็มีโอเกสึคือตัวเมื่อกี้นะครับ ก็มีโอริฮิเมะนะครับ มีอะไรนะ ตัวนี้ชื่อจำไม่ได้ชื่ออะไรนะ อะไรเบเบสักอย่างนี่แหละ <laughs> แล้วก็อุราฮาระนะครับ แล้วก็ <coughs> ชื่ออะไรนะ ตัวนี้จำไม่ได้อีกแล้วนะ แล้วอิจิโกะ โอเค เรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ step การเปิดนะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับ step แรก 50 เองนะครับ แล้วก็ step ที่ 2 150 200 250 250 ถ้าเกิดเราจะเปิดเอาการันตีนะครับ รวมๆแล้วนะครับ เราจะเสีย soul ไปนะครับ อยู่ที่ 1,000 นะ ใช่ไหม500 700 850 900 เองเหรอ โอ้ ถูกมากๆเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า
Okay.
rate ของมันก็ต่ำนะ 3% แต่ว่าถึงจะต่ำไงก็มีโอกาสที่จะออกนะครับ ตัวดีๆนะครับ ก็ดู EGB กันนะครับ เป็นเวอร์ชั่นของภาคสงครามเลือดพันปีนะครับ killer เป็นผู้สังหารเอสปาดานะครับ ส่วน soul ของเขาจะเป็นลดความเสียหายที่ได้รับ 16% นะครับ ขั้นสูง แล้วก็ยังมี barrier นะครับ ability หรือว่าความสามารถก็มี barrier มี super armor แถมทะลุ barrier ศัตรูนะครับ โจมตีทะลุ barrier ศัตรู แล้วก็ยังมีนี่ครับ OS นะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ ในระยะตีใกล้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นภาคสงครามพันปีเหมือนกัน killer ของเขาเป็นผู้สังหารยมทูตนะครับ แล้วก็ soul คือลด cooldown โจมตีแรง 12% เลย แล้วก็ยังมีนี่ครับ ยกเลิกการ์ดศัตรูนะครับ โอเคครับ แล้วก็ยังมีลดสถานะเหน็บชาถึง 100% เลยนะครับ ซึ่งแสดงว่าเขาจะไม่โดนนะครับ พวกที่มี ability ที่เป็นสายฟ้านะครับ หรือว่าเหน็บชานั่นเองนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้ครับโอริฮิเมะนะครับ เป็นเวอร์ชั่นสงครามเลือดพันปีเหมือนกัน ตัวนี้ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่ามันสวยครับ น่ารักดี <laughs> ก็ killer เป็นสังหารฮอนโร่นะครับ แล้วก็มาดู soul ครับ soul เป็นลด cooldown เหมือนกัน แล้ว ability นะครับ ความสามารถเขานี่ลดค่าป้องกันได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการฟื้นฟูนะครับ โอเคครับ เด่นๆเลย3ตัว 3ตัวหน้าตู้นะ โอเคครับ นอกจากนี้ยังมีอัปเดตข้อมูลอีกนะเนี่ย เนี่ยครับ มีกาชาเหรอ โจมตีฉับพลันกาชาเลย อันนี้เป็นตู้แยกเหรอ เดี๋ยวเนี่ย อันนี้เป็นตู้แยกของโยรุอิจิเหรอครับ น่าจะเป็นตู้แยกนะ ของโยรุอิจิเลย ที่ตอนแรกมากับอุคิโอร่าใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นตู้แยกนะครับ มาวันไหนเนาะ ดูหน่อย26เหรอ เฮ้ย พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้มาแล้วเหรอตู้แยก ถึงวันที่2เลย โอเคครับ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนนะ ที่อยากได้นะครับ โยรุอิจิ โยรุอิจินี้ได้เอามาก็คือ มันดีตรงที่เราเอาไปทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรม มันเป็นกิจกรรมของตัวมันนะครับ ที่มีโยรุอิจิ แล้วก็มี โอคิอะไรนะ มีเจ้าตัว อุราฮาระใช่ไหมโอราฮาระคิสึเกะโยโรอิจิ แล้วก็มีตัวของ อุคิโอร่านะครับ แล้วยังมีตัวอื่นอีก ที่เอาไปลงดันกิจกรรมนะครับ ที่ได้ของแจกเยอะๆแล้วครับ ดีนะ แล้วก็ยังมีนี่นะครับ การอัพ story นะครับ ซึ่งก็ดีนะ คือให้เรา <laughs> ไปฟาร์มเพชรได้ไงประเด็น ไปเราไปดูหน้าตู้กันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันหน่อย ไปนี่ก็หน้าตู้แล้วนะ เป็นอิจิเบ ไงอิจิเบโอเอเซอร์โอริฮิเมะนะครับ มีเป็นแบบ2ตู้อ่ะ เป็นแบบ10 multi เนี่ย multi หนึ่งอ่ะ เป็น multi อย่างเงี้ย กับว่าเปิดทีละครั้งเหรอ เราเปิดอย่างนี้ดีกว่านะ มี16 step อ๋อ วันนี้จะไม่เปิดเยอะนะครับ เก็บไว้ด้วยเพราะว่ายิ่งเล่นก็ เพชรก็หายากเรื่อยๆนะครับ ไปที่ step แรกกันครับ จะลุงไหม step แรก ขอให้ลุงนะครับ ลุงมาเลย 2ตัวแต่ไม่รู้ลุงมา3ตัว โอ้โห ไม่ลุงว่ะ เฮ้ย โอเคครับ ยังมีแอนิเมชันนี้มา น่าจะกำลังตี5ดาว1ตัวนะครับ
やっと黒崎くん。
เฮ้ย โอริฮิเมะ โอ้โห ผมเพิ่งจะบอกไปเลยว่าอยากได้ มาเลยครับ <laughs> พอได้เลยไหม พอได้ไหม <laughs> โชคดีมากๆเลยนะครับ ได้ตัวที่อยากได้แล้ว เรา skip ไปเลยดีกว่านะ โอ้โห ขอดูหน่อยนะครับโอริเมะเรา เนี่ยครับผมชอบการดีไซน์ของเขานะครับมันน่ารักนะ <laughs> เอ้ยแต่มาออกแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะครับเดี๋ยว <laughs> เปิดอกอย่างเงี้ยโห ทำไมมันตุ้มจังเลยครับ <laughs> ตุ้มเลยนะทุกคน น่ารักจะจัดเลยอ่ะ เป็นตัว support ที่ดีนะครับ โดนใจเอิร์ธจริงๆเลย
Okay.
โอเคครับเดี๋ยว เปิดสักทีนึงนะอีกสักทีแล้วกัน <laughs> อยากได้ตัวนี้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคปะ มาไหมลุงอีกไหมถ้าลุงอีกก็ดีนะ เฮ้ย3ตัวโอ้โหไม่ลุงว่ะ เฮ้ย เอ้ยการันตีแล้ว5ดาวตัวแล้วเฮ้ยมัน
こと、牛田八元と申します。
ใครอ่ะ อ๋อ ฮาจิเกนนะครับ ฮาจิของเราสีฟ้าใช่ไหมตัวนี้ ป่ะ skip เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันน่าจะออกตัวเดียวนะครับ นี่ครับเป็นฮาจิสีฟ้านั่นเองซึ่งผมมีสีเหลืองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสีนี้ก็น่าจะโอเคนะสีนี้ทำอะไรได้ เรามาดูนี่เอ้ย อ๋อมีโล่นะครับสร้างโล่ได้ โอเคเลยนะครับแล้วก็มีสถานะเหน็บชานะครับถือว่าเป็นไฟฟ้าเนี่ยครับ ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ อีกรอบไหมอีกรอบไหม <laughs> การันตีมา2รอบอีกสักรอบแล้วกัน <laughs> ยังไงครับลุงอีกไหม เฮ้ยไม่ลุงแล้วว่ะตอนนี้ไม่ลุงแล้วน่าจะหมดละ
やれやれ。
คงจะเกลือแล้วนะเนี่ย skip เลยดีกว่าครับผม เห็นไหมไม่มาแล้วนะ ขอ โอเคสึอีกสักตัวได้ไหมครับ step ที่4ไป มา ลุงไหมไม่ลุงนะ
1対1じゃ勝ち目ないと言ってんじゃん。
เหมือนแบบพอก่อนพอก่อนเงี้ย ลุงไป2รอบแล้ว น่าจะไม่ได้5ดาวแล้วนะ
逃げき決殺。
เพราะว่ามันไม่ลุงแล้วนะ skip แล้วกันนะครับผม โอเค มา ในที่สุดก็ถึง step การันตีแล้วนะครับ หน้าตู้อีกสักตัวแล้วกันนะครับขอได้ไหม แต่วันนี้ก็สมดั่งใจแล้วนะครับได้โอริฮิเมะมา
何か
過去に疑問があるのかい？
โอ้โห ได้ชูคุโร่มานะครับ
前袖の。
โอเคครับ skip แล้วกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ย มันออกตัวสุดท้ายอะทุกคน ดูดิครับ เฮ้ย ได้ตัวใหม่4ตัวเลยนะ 5 step การันตีได้2ตัวนะครับ ก็คือมีตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายเลยมันออกอะเมื่อกี้ ก็คืออะไรนะ OS นั่นเอง ตัวนี้มันตีใกล้ดีมากเลยนะ เพราะมันตีเร็วมากๆเลยอะ <laughs> ผมชอบหน้ามันนะ มันกวนตีนดีอะ เอ้ยโอเคครับ แล้วก็เมื่อกี้เรามีตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ตัวใหม่เหมือนกันนะครับ เชลคุโร่ ดีครับ ได้ตัวใหม่ก็เดี๋ยวไปอัปเกรดแล้วก็ จะได้เพชรมาอีกครับ 125 เพชรนะครับ แต่ละตัว ก็วันนี้ได้มาตัวใหม่มา4ตัวนะครับ ก็ 125 4ตัวก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย 500 นั่นเองนะครับ โอเค ได้เพชรเพิ่มอีก 500 แล้ว แล้วก็ยังมีที่ตัวที่ยังปั้นไม่เสร็จอีก พอแล้วนะครับ วันนี้ 5 step พอ เราต้องรู้จักพอนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ตู้ใหม่มาอีกใช่ไหมล่ะ นี่ไง ตู้นี้ผมได้2ตัวนี้มานะ ได้ตัวนี้มา อันนี้คือตัวนี้ผมไปเปิดเพิ่มมา <laughs> อยากได้อุราฮาร่าครับ ไม่มานะ ได้โยรุอิจิมาแทนนะครับ 3ตัวเลย กลายเป็นเปิดเนกไป3ช่องแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย โอเคครับ เราไป เดี๋ยวผม ไปจัดเรียงตัวให้ดูดีกว่าว่าวันนี้มีตัวอะไรบ้าง ชัดๆไปเลย ไป เอาแล้วครับ เพื่อนๆ ก็ตู้นี้ได้4ตัวนะ อีกตัวนึงก็ไม่ได้เอาใส่มานะครับ จะเอาตัวที่แบบชอบนะครับ ก็คือโอริฮิเมะเรานะครับ ตัวนี้นะ ได้สมใจอยากเลยครับ แล้วก็มีโอเอสนะครับ แล้วก็มีฮาจินะครับ ฮาจิตัวนี้ดีมากๆนะครับ สร้างโล่ให้เพื่อนๆได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตีธรรมดาได้ดีมากๆเลย เพราะว่าเขาตีเร็วมากๆเลยนะ ถ้าไปดูรีวิวมานะ ตัวนี้ตีเร็วมากๆ ตัวนี้ก็ support เหมือนกันนะครับ น่ารักเลยใช่ไหมล่ะ ออกแท็กซี่ด้วยนะครับ เป็น <laughs> ดูชื่อสิครับ เป็นเปิดหน้าอกอ่ะ ต้องขอบคุณเลยนะครับ คนที่ออกแบบตัว <laughs> โอริเมะเวอร์ชันนี้นะครับ เปิดอก ของก็ดีจริงๆ <laughs> ก็คลิปนี้ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่างๆนะครับ ก็ว่าจะมาไลฟ์เกมให้เพื่อนดูนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ